โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox ครับผมกับใน map ของ Scary Elevator นะครับ วันนี้ผมอยู่กับใครครับ
กับผมเองครับ
โอเคครับไปเราไปลุยในลิฟต์กันเลยดีกว่า
สวัสดีครับผม
อ่ะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเฮ้ยโอ้เก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนเออเก็บเหรียญก่อน
เอาหลุดมาอย่างเนี้ย ไฟฉายเราทำอะไรวะ
ไฟฉายโอ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยกูตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าตาย เอ้าตาย
กู ตัวอะไรวะ อะไรวะ
กูยังไม่ทันทำอะไรเลยเว้ย
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย อุ้ยเสียงแม่ง ไปเข้าไป มันมี jump scare ด้วยอ่ะอ้าว The entity has block มันบอกว่ามันปิดทางเฮ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ย มันบอกว่ามีศัตรู
กดลิฟต์อะกดลิฟต์กดลิฟต์
<laughs> กดดิ ไม่ได้เหรอ
ไม่เปิดเลย
อ๋อจบแล้ว ไอ้แม่งตะกี้ตกใจ
กูนึกว่าพวกเราเว้ยมันกระโดดเล่นอ่ะเอี้ยนึกว่ามัน
อ่ะ7 วิโอเค ไม่ใช่7 วิดี1 วิ Death Hill ภูเขาแห่งความตาย <coughs> คุณจะสามารถรอดได้หรือไม่
รอบนี้ไม่ตาย
อ่ะไปดิ จะเจอตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยโซนิกโซนิกโซนิกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโซนิก
ต้องมีกันไม่ดีเหรอ
โอ้ยโอ้ยกูตาย <coughs>
กูรอดอยู่เว้ย
แม่งวิ่งเร็วชิบหายเลยโซนิก
ไอ้ที่นี่รอมาไอ้สัส
<laughs> ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยโซนิก โอ้ยไปอยู่นี่ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้โอ้ไอ้เหี้ยวิ่งเร็ว ไอ้เหี้ยมันวิ่งเร็วชิบหายเร็ว
อ๋อใครรอมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย มีเห็ดด้วยว่ะกดกระโดดใส่เห็ด
กระโดดใส่
แล้วมันโดดได้เว้ย โลกกับอเมริกาด้วย
อ๋อเริ่มหมดเวลา
อ้าว
มันให้มาเก็บเหรียญอ่ะอ้าว
เอาตกโลกตาย
ไม่มันจะมา warp ในนี้
เอาเหรอ
เดี๋ยวเล่นเป็นบุคคลที่หนึ่งดีกว่า บุคคลที่หนึ่งน่าจะได้ feel กว่าเออ
บุคคลเราบอก
โอเค get ready the elevator is stop apartment apartment เหรอ มีอะไรอยู่อ่ะ มีอะไรเหรอ น่าสนใจ ไม่เห็นมีอะไรเลยเก็บเหรียญก่อนแล้ว
เดี๋ยวก็ไรเดอร์ก็ไรเดอร์ก็ไรเดอร์
เก็บเหรียญแล้วอ่ะ ไหนอ่ะไม่เห็นมีอุ้ย ไฟดับเหรอ
เอามืด
มีอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรตัวอะไรวะน่ะ
อะไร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 
เฮ้ย ไหนไหนเฮ้ยเฮ้ย Jeff the Killer Jeff the Killer ไอ้เหี้ย
อะไร
Jeff the Killer ไอ้เหี้ยมันไล่กู มันไล่กูเร็ว
ไหนไม่เห็นมีเลยมั่ว
ไม่มีเหี้ยอะไรมันไล่ฟันเพื่อนกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยตาแม่งฟันรัวๆเลย
ใครตาย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยมัน
กูเข้าลิฟต์แล้วกูซ่อนในลิฟต์แล้ว เรามาดูบรรยากาศกันนะครับ
เห็นแล้วไอ้สัตว์มันมีขนาดใช่ไหมล่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่โดนไล่เอ้าไม่ใช่นี่หว่าเอาไอ้เจฟนี่แหละไอ้เจฟโอ้ยมันหวดกูไอ้เหี้ยมันฟันกู
เอา
เกือบตาย
เอามันจบไวจังวะ
มันน่าจะนั้นมั้งมันสุ่มมั้ง เฮ้ยมันขึ้นบนนี้ได้เนี่ยขึ้นบนนี้
ไหนวะ อ๋อเออขึ้นไปเลยดีกว่า
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นอ่ะไอเนี่ย
อย่าขึ้นนะ
แลถ้ำเหรอถ้ำ เจอตัวอะไรอ่ะ โอ้
เฮ้ยนี่ไงอยู่ในกระจกนี่มันจะออกมาแน่เลย
เฮ้ยไอตัวนี้มันไอเพนนี่เนี่ยไม่ใช่เพนนี่ดิชื่อเรียกว่าอะไรนะวะไอ ชื่ออะไรนะวะเบนนี่โอ้ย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 ไอเหี้ยไอเหี้ยอ้ากูตาย
ไหนวะ
มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย เฮ้ย มันต้องเป็น Dark Cat แน่ๆเลย
<laughs> เอ้าลิฟต์ปิดไว้อ่ะเดี๋ยวกูดูแล้วกันดูพวกมึงโดนไล่
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตายแน่ตายตายตาย
มันตายมันตายแล้วมันโดนเหยียบตายเหยียบแม่งเหยียบแม่ง เอาเหยียบเหยียบจนชนะเลย
เอ้าเหยียบมันเหยียบได้ด้วยเหรอ
เออกูเห็นคนอื่นเหยียบกูเลยไปเหยียบตามมันเหยียบไปด้วย
<coughs> ไม่มี jump scare ด้วยว่ะด่านนี้แม่งไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ใช่ด่านนี้แบบนี้แม่งมี jump scare เล่นยากอะไรเนี่ย
ตัว
Star Cast เหรอ
นี่
อะไรวะ เจออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะไปก่อนโอ้เฮ้ยด่านเดิมด่านเดิมด่านเดิมกูไปก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้วกูวิ่งก่อนแล้วไอ้เหี้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ต้อง ไปด่านเดิม เยี่ยเดิม ให้คนอื่นวิ่งไปนะคนอื่นวิ่งไปวะกูทำยังไงถึงจะวิ่งไป
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไปไปไปเร็วไปเร็วไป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 
เฮ้ยไปเป็นเหยียดรอบดิวัน มันเป็นเหยียดรอบมันดิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยเฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยมันอยู่หน้ามันอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์
เอา ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้าเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ย เอาแล้วหนีทางไหนวะเอากูตกชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูมันไล่กูแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันดักข้างหน้ากูสัตว์นำไปไอ้สัตว์
เอาแล้วมึงตายเหรอ กูรอดอยู่
มันดูคนอื่นยังไงวะ
ดูไม่ rebirth ไม่มีมั้ง น่าจะไม่มีอ่ะ ใครออกไปตะกี้แม่งโดนตายเป็นร้อยเลยตะกี้
นึกว่ามันจะมาข้างหลังเลยไอ้เหี้ยมันมาข้างหน้า
<coughs> ปกติมันจะมาข้างหลังนี่
เออกูสายรีบไป
เมโท เมเทโอไอทองไอทองปะเนี่ย
ไหน
เมเทโอมันชื่อด่านเมเทโอ
กูตกใจทองเข้ามาตอนไหนวะ
ไหนเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเราไปคุยดิเราไปคุยดิเราไปคุยกับมันดิ
เดี๋ยวไปคุยกับมันดีตบตาย
<laughs> เฮ้ยไปแล้วกูไปแล้ววู้ฮู้มันเดินช้าอ่ะ
เฮ้ยมันไปไงวะทางตัน
เอ้า เอาทางตันเอ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันข้างแล้วมันข้างแล้วมันวิ่งแล้วเมื่อกี้
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยรถไฟเอ้า
ไปรถไฟรถไฟรถไฟ
เอ้า
รถไฟ
มึงตายเหรอ
อ้าว มันชนตายเหรอมันโดนชนตายเหรอ
นี่ไงศพมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เนี่ย
มันตายเหรอ
มันอยู่ใต้เนี่ย
<laughs> รถไฟชนเนี่ย
เราจะมันมีกี่ตัวเนี่ยไอ้พวกปีศาจเนี่ย อ่ะ The elevator is stop โอเค Alleyway คืออะไรวะ ไม่รู้แหละ Can you survive โอเคครับ ไปครับ ถือไฟฉายไปแล้ว เดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน
ไม่มีไฟฉายใหญ่จริงวะ
ชึบ โอ้ด่านนี่เหมือนสงครามโลกเลยวะ
เฮ้ยอะไรตี
เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย ข้างหลัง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 
เฮ้ยตายตาย ตายเลยโอ้โห
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเอ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะหรือ
ไหนวะ มันคือตัวอะไรอะ
เลือดอาบตัวตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
มันคืออะไรวะน่ะ เอเลี่ยนเหรอ
นี่ตัวอะไรวะ
มันคือเอเลี่ยน ไอ้เหี้ยมันคือตัวอะไรเนี่ย ขอดูหน้ามันแป๊บนึง ไอ้ปานข้างหลังข้างหลัง
มันจะไอเป็นผีเด็กก็ได้นะนี่ไง
มันคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันเหมือนเป็น โอ้ยไอ้เหี้ยมันไล่กู มันอ้าย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่ง เกือบตาย
มันตายแล้วเข้ามาใหม่ได้ด้วยเหรอวะ
ได้เข้ามาใหม่เรื่อยๆ ยกเว้นบางด่านอ่ะ บางด่าน Standard คืออะไรวะ
ไม่รู้แปลไม่ออกว่ะ
ไป <laughs> โอ้ด่านนี้
เฮ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย
ฮะ เชี่ยเหมือนเป็นอันนี้เลยอะ Area 51อะ อยู่ไหนวะ
เอาอยู่เฉยก็ตายเอา
เอ้า เฮ้ย โอ้ Siren Head Siren Head Siren Head
เป็ดไอ้เหี้ยเป็ด
เป็นคนลำโพงไอ้เหี้ย คิดตัวยังใหญ่เลยสัตว์
หลบกันเราคงไม่เห็นกูหรอก
มันได้เดินข้ามสิ่งกีดขวางไม่ได้อะ เอาโอ้ดูมันวิ่งโอ้
หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้ <laughs>
<laughs> มันอยู่ไหนแล้ววะน่ะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันวิ่งมาหากูอ่ะ ข้าทำอะไรกูไม่ได้ติด
เฮ้ยเพื่อนเรามีปืนด้วยว่ะ กระจอกกระจอกกระจอกว่ากระจอกกระจอกอุ๊ย้
นี่กระจอกว่ะโอ คิดตกใจเลยแต่อยู่ๆไม่ก็โผล่มาตรงกลางเลย
เดินไปเพื่อนตายปุ๊บ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเล่นอีกด่านนี้อีกสัก5ด่านแล้วกันนะฮะ Crystal Lake ครับนะ อ๋อ เจสัน Crystal Lake นะ
แค่เจสันนะ
โอเคไป นี่ไง ใช่บอกว่า Crystal Lake เนี่ย เจสันบอกว่า
มีแคมป์นอนด้วย
เฮ้ยเก็บเหรียญ ไปนอน
โอ้ยโดนกับดัก
เฮ้ยเจสัน
โดนกับดักด้วยโดนกับดักนะ
ไอ้เหี้ยเจสัน
เฮ้ยไม่ทันกับ
<laughs>
เฮ้ยไม่ตายเว้ย
กูตายอะดิประเด็นไอ้เหี้ยกูตาย
เฮ้ยวันตายแทน เพิ่งตายแทนเป็นเหยื่อผู้น่าสงสาร
เฮ้ยมีเอนี่ด้วยว่ะมีเอคูบาวดี้ด้วยว่ะคูบาวดี้ มีคุณยายแกนนี่ Slender Man ชักกี้เฮ้ยมี Among Us ด้วยว่ะมี
ทำไมคนอื่นเข้าไปอยู่ในนี้กัน
Among Us เดี๋ยวลองหา เฟดดี้นี่ไงเจสัน
Five and Freddy อ่ะจบแล้ว
เดี๋ยวเล่นถึงสักประมาณคลิปนี้สัก20 นาทีแล้วกันเดี๋ยวก็พักแล้วนะฮะเราจะได้ดูครบทุกตัวไหมไม่รู้นะฮะอาจจะมี part 2นะ EP เกมเนี้ย อาจจะ โอเคครับ
อาจจะ
Good Guy Doll อะไรวะตุ๊กตา
ดอประตู
ชักกี้บอกว่านั่นไงชักกี้จริงด้วย เก็บก่อน
แจ็คกี้เหรอไอ้ที่สกูบี้ดูนะ
ชักกี้ชักกี้ชักกี้ ไม่ใช่ไอสัตว์ชักกี้หมายถึงไอชักกี้ไอฆาตกรนั่นไงนั่นไงนั่นไง โดนไล่ปั้มไอ้พวกนั้น
ไหนวะ
ตาย
ไม่เห็นมีเลย
อ้าวมันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันอยู่อ้าว
เฮ้ยมันทำอะไรของมันอ่ะลองไปดูดิลองไปคุยดิลองไปดูดิ
มันบั๊ก
มันทำอะไรวะน่ะ
เออลองไปดิลองไป
ลองไปเหยียบหัวมันเหยียบหัวมันเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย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 วัดนี่อะไรมันจะไกลกันทำไมวะ
ไปแล้วไปแล้วขึ้นบนนี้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  ขึ้น มันอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย
ไปหามันดิ
อ้าวมันวิ่งอยู่กับที่
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปนู่นแล้ว
เออจบ
อ้าว
เฮ้ยเกือบตายกูที่โดนสับรัวๆเลย
ไปล่อมันอะ
ใครล่อวะอย่าให้รู้นะอย่างเงี้ย
เออใครวะไอ้เหี้ยแม่ง โดนตีเลยคนหล่อ
The elevator is stopping ลิฟต์จะหยุดแล้ว Area 51 เอเลี่ยนแน่นอนแบบนี้ Can you survive? Let's go.
มันจะเอาปืนยิงใช่ปะ
Area อู้ map สวยป่ะ
เสียงกูอย่ายุ่งไอ้นี่วิ่งไวว่ะ
เหรียญกูอ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้เหี้ยมันออกมามันออกมาบอลมันออกมาเอ้ามันติดว่ะมันติดมันอะไรวะติดว่ะ
อ๋อ นั่นไงเอามันทำอะไรอ่ะ
มันติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนอ่ะเดี๋ยวกูเอาเอเลี่ยนมาให้กูเอาเอเลี่ยนมาให้เดี๋ยวกูเอาเอเลี่ยนมาให้
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เฮ้ยไปทำอะไรอ่ะมันติดไอ้เหี้ยมันติดบ้า
ไหนวะ
มันติดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกากไม่ติดไอ้สัส
เข้าไปดิเข้าไปหามันดิ อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันออกมาพอดีเว้ยว่าจบพอดีเว้ย
7 วิ
เดี๋ยวจะเจอ Ghost Rider อยากเจอ Ghost Rider
ไม่น่ามีนะเมื่อกี้ไม่เห็นรูป Ghost Rider เลย Dark Realm อาณาจักรแห่งความมืด Can you survive เหมือนเดิมเลย ตัวอะไรเนี่ย โหเหรียญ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 ไม่ทันเลย
ผมไม่ทันสักคนเลย
แม่งวิ่ง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอา เฮ้ย เฮ้ยโอ้ตายโอ้ทุกคนตายหมดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเกิดได้ถูกที่ชิบเป่งเลยกูตายห่าเลย
เหี้ยทุกคนตายหมดเลย
เดี๋ยวดูนี้ไปหนึ่งนะว่ามีตัวอะไรมั่ง
เฮ้ยมันมีประตูวาร์ปด้วยเหรอวาร์ปไปไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่มี Ghost Rider ไม่มี Ghost Rider
เนี่ยประตูวาร์ป
นี่ Siren Head อ๋อนี่ไง shop เดี๋ยวลองดู shop ดิ
เฮ้ยมันล่อมาแล้วไอ้เหี้ย แมวสีดำอีกแหละ
แมวสีดำ
วิ่งหายไปแล้ว
เดี๋ยวนะเหรียญผมมี96ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยซื้อ med kit เยี่ยม นี่มี med kit แล้วบอกเลยไม่ตายชัวร์โอ้ยเดี๋ยวไปกดพิมพ์ทำไมเนี่ย
คืออะไร ว่าคืออะไรวะเบคิด
เอาไว้รักษาแผลไอ้กล่องพยาบาลอะ <coughs> ล็อกเกอร์
แล้วไอ้ นี่คืออะไรวะ ที่วิ่งไวๆมันคืออะไร
ฮะ น่าจะเป็นไอ้ขวดยามั้ง ล็อกเกอร์อ๋อ scream เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูยืนบนนี้ละ
ไอศครีม
มันอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยววะนั่นไงนั่นไงโดนสับโดนสับโอ้ยเหี้ยนั่นโดนไล่ฮะ ให้มันโดดได้ด้วยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันโดดมาสับกูไอ้เหี้ย
อ๋อส่องไฟฉาย มันทำอะไรดอกมันเป็นไอ้ ผี
มันสับเหมือนกันอะมันโดดไปอ้า โอ้โดนสับโอ้
เฮ้ย อ้าว
ไม่ใช่ลูกโป่ง
มันโดนสับเองอะเมื่อกี้
เหยียบหัวแม่งเหี้ยเหยียบหัวแม่งโอ้ย
ลองอันนี้ลองอันนี้
เหยียบหัวมันเหยียบหัวมันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายกู
เฮ้ยตายตายตายแล้วตาย
เกือบไปสัตว์ฮิวก่อนฮิวฮิวฮิวนี่ฮิวแล้วนี่ นี่เปิดไฟฉาย โอเค
มีตั้ง100 กว่าบาท
ก็อยากลองดู Among Us ว่าเป็นยังไงวะ Among Us ชาลี
แชปลิน
ผีชาลีแน่นอนแบบนี้
ชาลีแชปลินนะ
น่าโอเคไปโอ้โหแมป เหรียญกูเหรียญกูเหรียญกูโอ้ยอะไรอะ อะไรอะ ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เสียงเดียว
ไหนวะไม่มีแต่เสียงไม่มีไม่เห็นมีเลย เฮ้ยเหรียญกูเหรียญกู
เฮ้ยไอ้กูอ่ะ
อือ อืออือไหนวะมันอยู่ไหนอะโอ้ยนี่ไงกูเจอละกูเจอละ ไอ้เหี้ยมันไล่กูไอ้ป่ามันไล่กู มันไล่กู
เฮ้ย มาไล่มึงไปไอ้เหี้ยกูไม่ช่วยหรอกเว้ยมาไล่กูแล้วไอ้บอยพ่อมึงไอ้เหี้ย
อ่ะ
เอากูตายเลยแล้วกูยิงไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งตายเป็นร้อยแล้วมั้งด่านเนี้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ปาดไอ้เหี้ยโอ้ลิฟโอ้ลิฟแหก
เฮ้ยมันเข้ามาในลิฟต์ปะเนี่ย เฮ้ยมันเข้ามาในลิฟต์ไอ้เหี้ยมันเข้ามาในลิฟต์ตายเลย ไอ้เหี้ยเข้าลิฟต์กูตายเลยสัสเอ้ย
ไอ้เหี้ยลิฟแหกไอ้สัส
เหี้ยกูเพิ่งกลับมา
แม่งตายเป็นร้อยเลย แม่งคำหยาบเยอะเลยนะครับคลิปนี้ โควายเซนชินไซชิน
เกนชินปะเกนชินอิมแพคนะ
เจนชินิแมน อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนเป็นตัวผู้หญิงเหรอ
นี่ไงศพ เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอ้ากูตาย
เอาทำไมตายอ่ะ
อุ้ยโอ้เป็นซามูไร
มันฟื้นคืนชีพจริงๆด้วยเมื่อกี้มันนอนอยู่มันฟื้นคืนชีพอ่ะ
เป็นซามูไร เป็นซามูไร เชียร์แล้วใครไปกดวะตะกี้ไหม
มันไล่กู
ไหนวะ
กูตายเลย
ไหนวะ มันอยู่ไหนอะไม่เห็นไม่น่ากลัวเลยโอ้อะไรเนี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลย ไหนวะเฮ้ยเชี่ยมันล่อมาทำไมล่ะ
เออ
เชี่ยมันไล่กูละไปแล้ววิ่งเข้าลิฟต์แล้วกูเข้าลิฟต์แล้วกูเข้าลิฟต์
ใครหลอกร้อยไหนไม่มีเลย
อยู่ข้างหน้า
อ๋ออันนี้คนปะเพื่อนเรา
เอ้าโอ้โอ้โอ้ มันคืออะไรอ่ะเป็นซามูไรอ่ะตะกี้
ไม่รู้อ่ะมันนอนเป็นศพนอนใช่ไปอยู่เฉยมันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วตายห่างไปที่อยู่เหยียบศพมัน
<laughs> กูโดนฟ้าผ่าตายไหมอย่างเงี้ย
เออน่าจะใช่
โอ้ laugh if you dead หัวเราะถ้าคุณตาย ถ้าหากคุณตายเหรอ ตัวอะไรวะ เฮ้ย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 
นี่ไง นี่ไง
อ้าว อ้าวมันบั๊กโอ้ยไม่ได้บั๊กไอ้เหี้ยเน็ตกูไม่ได้ไอ้โอ้ยมันตีกู
อ้าว มันเข้าไปในลิฟต์
อ่ะ ไปเก็บเหรียญฟรีแล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้วปล่อยมันไปแล้ว
เฮ้ยคนอื่นวิ่งเร็วกว่ากูหักไปตามไม่ทันเลยว่ะ
มันมีนั้นน่ะมี potion มั้ง ไอ้ที่นี่โดนปั๊ม ตายเหี้ยตาย
มันถือแบบเหมือนสปริง นะอะไรไหนไหนไหน
ตายนี่ไงเรียบร้อยไอ้ที่นั่นอยู่ข้างบนไม่รอดอ่ะ เฮ้ยเหี้ยมันล่อมาไอ้สัตว์มันล่อมา ป่านกูพาอะไรมาให้ป่านกูพาอะไรมาให้ข้างหลัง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 กูพาอะไรมาให้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูพาอะไรมาเนี่ยคนเยอะอะไรเฮียคนเยอะจังเลยสัส
กูพาไปแล้วกูพาไปแล้ว เอ้าแล้วกูตายคนเดียวอะไรวะไม่มันเลยเหี้ย
มันเลงมึงไงเฮียมึงไปยั่วมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ต่อยกูยับเลยสัตว์ไอ้เหี้ยตายเยอะชิบหาย
มันซื้อตัวไหน
ก็อยากเจอ Among Us อ่ะไหนๆก่อนจบก็ขอเจอ
ครับ
Among Us หน่อย Area 51อีกแล้ว เหี้ยเสียงหัวเราะน่ากลัวชิบหาย
Area 51
ไป
กูไปล่อมาฆ่า
เหรียญกูโอ้โหดูมันวิ่งไอ้เหี้ย
เห็นกูไอ้พวกนี้เวนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวล่อมาฆ่ามันดีกว่า โอ้ยเฮ้ยข้างหลังไอ้เหี้ยไอ้บาดไอ้บาดข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บอลไอ้บอลไอ้เหี้ยนี่ มันมาแล้วบอลมันมาแล้วไอ้บอลมันมาแล้วไอ้บอลตาย
เอามันมาแล้วไอ้เหี้ยไปเลย อ้า
ไอ้เหี้ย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 กูโดนไล่กูโดนไล่ไอ้บอลมึงตายทำไมวะกูโดนเลย
ตาย แม่งตายเป็นกี่ล้านตัวแล้ววะเนี่ย ไหนวะมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันวิ่งไล่เอ้ามันคือ The Lake นี่ The Lake
เฮ้ยมันเข้าลิฟต์มันเข้าลิฟต์มันเข้าลิฟต์
เฮ้ยไอ้มึงล่อมันทำไมล่ะไอ้เหี้ยโอ้คุณลิฟแหกมาดิไอ้เหี้ยลิฟแหก เอารอดอยู่
ลิฟต์ปิด
ไอ้เหี้ยลิฟแม่งลิฟเกือบแหกหมดแล้วไอ้สัตว์ แม่งเสียงแหบไปกูไอ้เหี้ยเล่นแบบนี้แม่ง
ตะโกนให้ฟัง
อ่ะสครูโรงเรียนครูเบลดี้แน่นอนไอ้ครูหัวโล้นอ่ะครูคณิตศาสตร์อ่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
ใช่จริงด้วย เอา เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่ใช่ ลิฟต์ละ
body basic
ไม่ใช่ลิฟต์ละ
ไหนวะไหนวะเฮ้ย ไหนอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยครูเบลดี้ <laughs> กูเห็นละ โอ้ครูเบลดี้แม่งไล่หัวนักเรียนครูแม่งไล่หัวนักเรียนเนี่ยครูบ้าเลยเนี่ย
กูอยู่ในห้องเนี้ย ห้องประชุมอ่ะ ไหนวะบอสไหน
ไอ้เหี้ยโดนตีหัวตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วมึงอย่าล่อมาไอ้เหี้ยล่อมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ย คุยอ่ะไอ้เหี้ยคุยอ่ะไอ้สัตว์
ซ่อนหลังประตูแล้วกูไปแล้วไปแล้วรอดว่ะ easy ว่ะเหี้ย
ไม่เข้ามามันเข้ามาไม่ได้เว้ยมันกากอ่ะ
อ้าวมันทำอะไรอ่ะ โอ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยทำไมไม่เจอเลยวะ Among Us อะอยากเจออะ
เดี๋ยวก็เจอแล้วมั้ง
หมังเลยนะ มันสุ่มอะ ออเล่เวอันนี้อันเดิมอันนี้เคยเจอแล้วไปเดี๋ยวนำเอง
เออตายตายเองเลย
ไอตัวนั้นนี่หว่าที่มันเป็นเหมือนซามูไร
ไม่ใช่วะมันเป็นถือนะไม่ใช่กระบองกระบองหนาม
เก็บเหรียญ กระบอกอยู่ไหนวะ เอามันอยู่ไหนอะ อ๋อข้างหลังข้างหลัง ตายแน่มึงตายหมดแน่
ไหนโอ้ยนั่นไง
นั่นไงนั่นไงโดนหวดเอามันล่อไปนู่นไป
ให้มันไล่ไปนู่นแล้ว
ไล่ล่าไล่ล่า เฮ้ยมันล่อมาเนี่ย
เดี๋ยว มึงจะล่อมาทำไมอ่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวกูล่อเดี๋ยวกูพาล่อมา ที่มันไม่ตามอ่ะไม่ตามไอ้เชี่ยนั่นผมแม่งโดดอย่างสูงเลย
มันตีคนอื่นไม่ทันตี
เฮ้ยมันล่อกลับมาว่ะเชี่ยมันล่อกลับมา <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันรอจริงๆว่ะมันรอมาจริงๆว่ะมันข้างหลังมึงอะตายได้มึงอะ
โอ้โอ้แหกแน่ข้างในเนี่ยแหกหมดอ้าว โอ
อ้าว
้จบไปไหม
จบไปจริงไอ้เหี้ย
โอเค The elevator is stopping Cowell Sensi อันนี้ซ้ำอ่ะเอาอันที่ไม่ซ้ำได้ไหมเอาอันนี้อีกอันหนึ่งแล้วกันที่ไม่ซ้ำจะได้ปิดคลิป ไปกูจะไม่กดอันนี้เด็ดขาด
เฮ้ยไปอยู่ตรงที่ศพมันอีกรอบดิ
โอ้ไม่ต้องดีกว่ามันก็พาไปอยู่ดี
นั่นไงฟ้าผ่า
นั่นไงนั่นไงมันไล่
เฮ้ยมันไล่กูอะทำไมมันไล่กูอะมันไล่กูอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
เฮ้ยอย่าล่อมา
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะ ไอเอ้าหายไปไหนอะ
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วไม่ต้องห่วง
หายไปไหนอะ ที่ไหนวะ
เอาหายฮ่า
เอาหาย
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยแม่งไล่เพื่อนเลยเดี๋ยว
อ้าว
ผีซามูไรเหยียบศพมันได้ไง
เหยียบศพเหยียบศพเหยียบศพ เอ้าไม่ทันโอ้โห
ไหวไปว่าเล่น
มาถ้าอันนี้ไม่ซ้ำเดี๋ยวเราจะพอจบคลิปละปิดคลิป Elevator is stopping
เอามองอัด
Doman อันนี้ไม่เคยเจอแฮะ
ไม่ใช่ โนแม่
Can you survive เอผีอยู่ไหนโอ้
ไปเลย เฮ้ยยีน่าไปแบบเหี้ย
เฮ้ย เกตโหหก
ยีน่ามาตัวใหญ่
โอ้ยเอานี่ไงไป
ต้องไปถวายเลือดให้มันไม่ใช่กูปะ
ไหนวะเอ้าไหนอะไม่เห็นมีเลย อยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่ในลิฟต์มันอยู่ในลิฟต์ไอ้เหี้ย
มันเข้า
เอ้า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันไม่อยู่ในลิฟต์เว้ยมันอยู่แต่ในลิฟต์เว้ย โอ้ยอยู่ในลิฟต์ไอ้เหี้ยละ
อีกไม่ตีกูเนี่ยไอ้บอลในหายตัด
ไอเนี่ย active portal อ๋อ escape
มันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้ว มันไล่มาแล้วมันไล่ไปหามึงแล้วบอลไปหามึงเอ้ยมันไล่กูเยอะไอ้สัตว์เอ้ย
เอากูรอดแล้ว กูผ่าน โอเคมาอีกตัวนึงแรกอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
โอ้ยมาเงิน193
เงินกู95เจอเลย Lick if you dare อันซ้ำอ่ะโอ้ไม่ใช่ดิ if lick you dare ดิ เสียงหาอะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น
มา เปิดมาพุ่งมา โอ้โหมันตีกูไอ้เหี้ยมันต้องเป็นกูอีกแล้วไอ้สัตว์ตายเลยกู
ไปแล้วกู นี่กูยืนอยู่บนเนี้ยกูยืนอยู่บนตุ๊กตาหมีอย่ารอดชัวร์เหี้ยเชื่อกู
เดี๋ยวกูล่อไปหาตรงก่อนเข้าไปกัน
ไม่ต้องล่อมาเหี้ยล่อมา
เย้
รอดว่ะโอ้ easy ว่ะเหี้ย
เฮ้ยมันหายว่ะมันหาย
easy
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันอยู่ไหนวะ แม่งหัวเราะกับคนในไร้สติอ้าโดนไล่อะ
ตุ๊กตา
อ้า
มาแล้ว ตาย
ว้า เชี่ยเสียงหัวเราะกวนตีนใช่ไหม
ไอ้
โอ้ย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 เหี้ยมันหวดกูเกือบตายหาได้
จบพอดีเลยว่ะ
มาขออีกตัวนึงขออีกตัวนึงขออีกตัวนึง
ขอมากี่ตัวแล้วมึงไอ้สัตว์
ขออีกตัวนึง มาตัวสุดท้ายจริงแล้วอันนี้สุดท้ายจริงละ ปัง The wall เอ้ย The wheel Can you survive ไป ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอุ้ยไซนี่ทับบี้เทเลทับบี้
ใช่อ่ะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ย
กูอยู่บนรถพ่วงแล้วกัน
อ๋อกูรู้แล้วจูออน <laughs> อุ้ยอุ้ย
โอ้จูออนเหรอไหนว่าจูออนไม่เห็นมีเลย
กูตาย อุ้ยนี่ไงแต่เสียงเพลงมันใช่ไอ้เหี้ย
โอ้ยจูออนไหลโอ้
ตา
ยอันนี้มันผีเฮ้ยอันนี้มันซาดาโกะนี่หว่า
ไหนอะ
ซาดาโกะ
แล้ว
ก็ฆ่ากูตายเลย
เฮ้ยมีเหรียญเก็บเหรียญก่อนกูเก็บเหรียญละนี่ได้เหรียญฟรีเฮ้ยไม่น่าลบเหรียญเลยกูเหี้ยกับโดนหวดอะ ไอ้เหี้ยมันไล่กู
นี่ไงนี่ไง
เออรอดแล้ว โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับเกมแบบใน Roblox แบบ Scary Elevator ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอไป part หน้ากันนะสำหรับ part นี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ปิ้วปิ้ว